เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชมPlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Yulgang Mobile ยุทธภพเลือดใหม่กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่มีหลายคนถามเข้ามาว่าอยากจะเล่นตัวไหนดีเล่นฝ่ายไหนดีอันนี้ผมก็ได้มีการทำคลิปอธิบายไปในหลายๆคลิปแล้วนะว่าตัวละครไหนมันเป็นยังไงเวลาเล่นซึ่งผมก็ลองเล่นได้ครบทุกตัวแล้วที่จะมีเปิดไทยในตอนนี้นะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตัวช่วยในการฟาร์มเกม Yulgang Mobile หรือว่าเกมอื่นๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Twelve Sky ผมขอแนะนำนี่เลย UgPhone UgPhone เป็นแอปสำหรับให้เราเช่ามือถือบนคลาวด์เราจะสามารถ on เกมที่เราต้องการจะเปิดฟาร์มไว้หรือเปิดบอทโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปิดมือถือของเราเลยตัว UgPhone สามารถใช้ได้บนมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้ได้ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทต่อ1จอเท่านั้นและถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างของผมเพื่อนๆจะได้ส่วนลดทันที20 บาทไปเลยมีแพ็กเกจหลากหลายให้เราเลือกใช้งานได้ตามความพึงพอใจของเราเลยแพ็คที่ผมแนะนำนะครับคือแพ็ค GVIP แพ็คนี้ราคาไม่แพงมากถ้าเราเช่าจอมือถือของเราแล้วเนี่ยเราก็เปิดเกมเปิดบอร์ดฟาร์มไว้เรียบร้อยเราสามารถปิดตัวแอปพลิเคชันไปได้เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็ level up อย่างสบายใจก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป UgPhone แต่วันนี้ผมไม่ได้มาอธิบายเรื่องพวก skill หรือละเรื่องพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อดีข้อเสียของแต่ละอาชีพ status ปานอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องพวกนั้นนะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปิด skill เปิดชุดให้ดูแล้วกันว่าแต่ตัวละครเนี่ยชุดมันเป็นยังไงซึ่ง <coughs> ในเกมโยกังเนี่ยอย่างที่เรารู้กันมันก็จะมีหลากหลายอาชีพให้เราเลือกเล่นใช่ไหมแล้วแต่ละอาชีพก็จะมีให้เลือกเล่น2ฝ่าย แต่ว่าไม่ว่าเราจะเล่นฝ่ายธรรมะหรือว่าฝ่ายอธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเล่นฝ่ายไหนแต่ละตัวละครก็จะ เหมือนกันหมดอ่ะมันแค่เลือกฝ่ายแค่นั้นเองนะครับผม <coughs> แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกันเลยในแต่ตัวละครเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเสื้อผ้ากับ skill นะครับผมซึ่งถ้าฝ่ายธรรมะเนี่ยเสื้อผ้ามันจะออกแนวสีฟ้า skill ก็จะออกสีฟ้าอะไรเงี้ยจะออกไปในโทนฟ้าขาว แต่ถ้าอาธรรมก็จะออกไปในโทน แดงดำประมาณนี้ skill ก็จะเป็นสีแดงๆดุดันนะอย่างอาธรรม ถ้าธรรมะก็แบบออกแนวสดใสประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูแล้วกันว่าชุดแต่ละอาชีพเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเราจะได้ตัดสินใจในการเล่นถูกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่ มันจะไล่ตั้งแต่ชุดเลเวล40ขึ้นไปนะเพราะว่าชุดเลเวล1ถึง30เนี่ยทั้ง ทั้งมันไม่มีฝ่ายมันยังไม่มีฝ่ายมันจะเปลี่ยนฝ่ายตอนเลเวล35แล้วชุดมันจะเริ่มเปลี่ยนตอน40ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่ละอาชีพกันดีกว่านะครับผมนี่อาชีพแรกคือกระบี่กระบี่คือ2ตัวนี้เห็นนะ ชุดมันก็จะเนี่ยอย่าง ฝ่ายธรรมะก็จะออกสีฟ้าๆผู้หญิงกับผู้ชายก็จะชุด แตกต่างกันฝ่ายอาธรรมก็จะเป็นประมาณนี้ชุดเลเวล40นะ ต่อไปเป็นดาบครับผมดาบนี่ดาบเลเวล40ชุดก็จะประมาณนี้ออกสีฟ้าๆนะเฮ้ยตัวผู้หญิงน่ารักนะออกแนวหมวยๆนะ ฝั่งอาธรรมก็จะออกแนวทะมึนทะมึนหน่อยแบบดุดันแหละ อ่ะทวนก็จะประมาณนี้ผม ทวนเนี่ยธรรมะก็จะสี ฟ้าขาวเน้นโทนฟ้าขาวแหละอาธรรมก็จะ ดำแดงมีส้มแกมเข้ามาหน่อยนิดนึงนะทวน แล้วก็หมอธรรมะจะไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะช่วง40ก็จะแบบ เฉยๆอ่ะผมว่าเฉยๆนะหมอธรรมะส่วนหมออาธรรมก็ ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่เหมือนเปลี่ยนโทนชุดนิดหน่อยเองนอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลยธนูก็ประมาณนี้ครับผมนี่สีส้มส้มขาว ฝ่ายอาธรรม สี ฟ้าขาวก็ฝ่ายธรรมะนะผมส่วนนินจานี่ยังไม่มีเราก็อ่ะดูมาก่อนก็ได้นินจาประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามา ไล่ตั้งแต่60เลย60นินจาประมาณนี้ นี่60ธนูเริ่มเท่ขึ้นมาแล้วโคตรเท่เลยผมส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบฝ่ายธรรมะไม่ว่าจะอาชีพไหนผมจะเล่นธรรมะตลอดเลยตั้งแต่เวอร์ชัน PC แล้วผมเล่นตัวไหนตัวไหนผมก็จะเล่นแต่ธรรมะเคยเล่นอาธรรมบ้างแหละแต่ว่าก็ อ่ะมันแล้วแต่คนชอบมันเป็นความชอบของแต่ละคนนะอันนี้ก็ ไม่ต้องพูดแล้วกันว่าอันไหนสวยกว่านะมันเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนนะ60ประมาณนี้ธนู หมอนี่หมอเท่นะเริ่มเท่แล้ว ทวน ก็ประมาณนี้ครับผมนี่เห็นนะ ทวน ดาบนี่ดาบ60ผมชอบมากเลยดาบผมชอบดาบตอนเลเวล110ชุดเลเวล110ผมชอบมากของดาบธรรมะอาธรรมนี่เห็นนะ แล้วก็กระบี่นี่กระบี่โอ้กระบี่ ผู้ชายโคตรเท่เลยฝ่ายอาธรรมอ่ะ กระบี่มาชุดต่อไป80ครับผม80กระบี่นี่เหมือนเริ่มที่จะเป็นแบบ แม่ทัพเริ่มที่จะเป็นแบบฮ่องเต้อะไรอย่างนี้มากขึ้นนะกระบี่นะดาบก็จะประมาณนี้ผมดาบก็จะแนวพระเอกพระเอกหน่อยนะฮะธรรมะอาธรรมแต่ว่าธรรมะกับอาธรรมตอนเลเวล80ชุดก็โทนคล้ายๆกันนะ ทวนนี่ทวนออกเขียวๆนะธรรมะ โอ้อาธรรมนี่แดงเลยแดงเลยชุดแบบเป็นชุดเขาเรียกอะไรชุดกระโปรงเหรอไม่น่าใช่ผมเรียกไม่ถูก ชุด ทวนหมอก็จะประมาณนี้ครับผมนี่เหมือนเทวดาเลยอ่ะหมอเหมือนพระอินทร์เลยเลเวล80เนี่ยหมอผู้ชายอ่ะแต่หมอ อาธรรมก็ เท่ๆหน่อยนะฮะ bad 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 <laughs> ธนูอู้ธนูเท่นะ80ธนูตอน80อะผมชอบของอาธรรมมากกว่านะแต่ว่าส่วนตัวถ้าผมเล่นธรรมะ ส่วนตัวผมก็จะเล่นธรรมะนินจาก็อ่ะดูไว้นิดหน่อยแล้วกันต่อไปเป็นเลเวล90ครับผมเลเวล90ชุดมันจะแบ่งมันจะ เปลี่ยนทีละ10เลเวลนะครับผม10 20 30 40 50 60 70 80 90 100ไล่ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยนินจาก็เดี๋ยวมันมีอัปเดตเข้ามาก็ค่อยเล่นก็ดูไว้ก่อนก็ได้ ธนูเลเวล90นี่ อย่างเท่อะ เอ้ยเดี๋ยวนะ80 90อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเขาของคลาส5มันเป็นชุดเลเวล90ก็จริงแต่ว่า เขาเนี่ยไอเขาของธนูเนี่ยมันเป็นของคลาส5นะ เพราะว่าที่จริงแล้วเลเวล90เนี่ยมันยังเป็นคลาส4อยู่มันยังไม่เป็นคลาส5ถ้าคลาส5ต้องเลเวล100แต่เหมือนอันเนี้ยเขาเอาตัวละครคลาส5มาใส่ชุดเลเวล90มันก็เลยแตกต่างกับ80นิดนึงนะที่จริงตอน90อ่ะเขาก็จะเป็นแบบชุด80เลยแต่แค่เปลี่ยนชุด อ่ะหมอ หมอก็เหมือนกันนะหมอก็จะเป็น ทรงผมของคลาส5ดาบเอ้ยทวนเป็นทรงผมคลาส4อยู่ปะ ทวนยังเป็นทรงผมของคลาส4อยู่ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ดาบเปลี่ยนทรงผมมาดาบก็จะดาบเป็นทรงผมของคลาส5แล้วนี่เห็นนะ มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงเอ๊ะหรือเหมือนกันว่าแค่คนละสีผมวะ น่าจะทรงผมของคลาส4ว่ะแต่ว่าคนละสีผมหรือเปล่า แล้วก็กระบี่ครับผมกระบี่โอ้โหกระบี่นี่เป๋ข้างมาเลยนี่ ทรงผมของคลาส4นะเป็นทรงผมคลาส4อยู่กระบี่นะฮะต่อไปเป็นชุดเลเวล100อ้าวไม่มีนี่หว่าชุดเลเวล100ชุดเลเวล100มันจะแยกออกมาจากเมื่อกี้เลเวล100มันก็จะ ก็คือคลาส5แล้วนะ ก็คือคลาส5น่าจะเป็นคลาสที่สูงสุดในเวอร์ชันนี้เอามาในตอนนี้นะแต่ในอนาคตมันก็คงจะมีคลาส6คลาส7คลาส8อะไรเงี้ยมาเรื่อยๆแหละแต่ต้องรออัปเดตก่อนตอนนี้น่าสูงสุดแค่คลาส5ในเซิร์ฟ mobile ที่กำลังจะเปิดนะชุดคลาส5ก็จะมีประมาณนี้มันไม่มียืนเท่ๆให้ดูอ่ะมันเป็นท่า pose อ่ะเนี่ยดาบผมชอบมากเลยดาบแต่ผมชอบ110สุด นี่ดาบคลาส5ธรรมะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอาธรรมเอ้ยยิ้มแป้นเลย อ่ะต่อไปกระบี่นะฮะนี่ก็ประมาณนี้คลาส5นี่กระบี่เท่ปะเท่เนาะ คลาส5แล้วก็ทวนนี่ ประมาณนี้ครับผมธรรมะอาธรรม ออกแบบ โทนสีเสื้อออกชัดเจนเลยนะ ฝ่ายทวนเนี่ย เนี่ยแล้วก็กระบี่ด้วยออกชัดเจนเลยรู้เลยว่าใครอาธรรมใครธรรมะ ต่อไปธนูนี่เห็นไหมมันเป็นเขาของคลาส5ป่ะเฮ้ย ใช่เหรอวะ นี่เขาของคลาส5แต่เดี๋ยวนะ เขาของคลาส5ป่ะ เอ๊ะ เอ้ยมันเปลี่ยนเขาด้วยเหรอ อ๋อไอ้นี่มันเขาคลาส3ผมพูดผิดขอโทษที เขาตอนที่ชุดเลเวล80เนี่ยของธนูมันยังเป็นเขาของคลาส3แต่พอมา90อ่ะมันถึงเป็นเขาของคลาส4นี่เขาคลาส4จะเป็นแบบนี้ที่จริงเขาเนี้ยจะเปลี่ยนตั้งแต่6ตั้งแต่80แล้วนะที่จริงชุด80เนี่ยต้องเป็นเขาแบบเดียวกันกับ90ของธนูนะ ส่วนเลเวล100ก็จะเป็นเขาแบบนี้ นี่เห็นไหม ชุดเลเวล100ของธนูแล้วก็หมออ๋อเหลืองๆเลยเนี่ยธรรมะ เหลืองๆเลยธรรมก็ออกแนวเป็นดอกซากุระนะชุดคล้ายๆดอกซากุระนี่ เอ้ไม่ใช่ผู้หญิง ส่วนอาธรรมก็นี่ชุดดำๆผู้หญิงก็ส้มๆแล้วนินจายังไม่มีก็ดูไว้ก็ได้นะครับผม นี่อันนี้เป็นเซียนหนึ่งเซียนหนึ่งคือเลเวล110ของชุดดาบผมชอบมากผมชอบชุดดาบมาก ของเลเวล110แต่ไม่รู้ว่าเกมมันจะอัพเข้ามาหรือมันน่าจะต้องมีแหละน่าจะต้องอัพเข้ามาแต่ต้องรอก่อน นี่ชุดดาบ110ของธรรมะอันนี้อาธรรมดาบ110อาธรรม แล้วก็กระบี่110นะครับผมธรรมะ อันนี้กระบี่110อาธรรมนี่ ทวน110ธรรมะนะครับผม แล้วก็ทวน110อาธรรมนี่ อันนี้หมอ110ธรรมะนี่เหลืองๆอีกแล้วนะ แล้วก็อาธรรมนี่สีแดงๆส้มๆ ผู้ชายก็ยังเป็นออกโทนดำอยู่หรือเปล่า มันนั่งอ่ะมันไม่เห็นชุดเต็มๆทำไมมันไม่เอาท่ายืนมาวะ มันจะโชว์ชุดอ่ะมันไม่เอาท่ายืนมา ธนูก็ประมาณนี้ครับผมธนูเท่นะธนู แต่มันดูเยอะแยะไปหน่อยผมว่าชุด110นะผมชอบดาบเพราะมันดูเรียบๆอ่ะนี่อาธรรม ของธนูนะเท่เท่เท่ นินจาโอ้มีแมวดำด้วยนินจา นี่ โอ้อันนี้ภาพเบลอหมดแล้ว อันนั้นน่าจะเป็นคลาส คลาส120มั้งจำคลาส120น่าจะเป็นคลาส7แต่ว่ามันไกลไปนะเราก็ดูไปแค่นี้ก่อนก็ได้ นี่ชุด110ของดาบผมโคตรชอบเลยมันดูเรียบๆดีอะดูเท่ดู smart ดีอะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับชุดของแต่ละอาชีพนะฮะแต่ละฝ่ายก็จะแตกต่างกันอย่างที่ผมบอกนะการที่เราจะเลือกเล่นเนี่ยว่าจะเล่นอาชีพไหนที่จริงแล้วเกมนี้เนี่ยถ้า เราอยากจะเล่นอาชีพไหนเราเล่นได้หมดเลยมันเท่าเทียมกันหมดสุดท้ายแล้วมันจะมาออกปานสู้กันนะ แต่ว่าของเนี่ยหมายถึงว่าของเราก็ต้องทำของให้เท่าคนอื่นนะถ้าคนละอาชีพสู้กันน่ะแล้วอีกอาชีพหนึ่งของด้อยกว่าแล้วจะไปพูดว่าเฮ้ย อาชีพนี้สู้กับอาชีพนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ถ้าของเท่ากันแล้วไปสู้กันน่ะสุดท้ายแล้วใครออกปานก่อนคนนั้นชนะอยู่ดีครับผม มันจะมีคลิปที่เขาเล่นโยกังแล้วเอาแต่ละตัวละครมาสู้กันน่ะที่ของเท่าๆกันน่ะลองดูเวอร์ชัน PC อ่ะเขาจะตีกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะปานออกพอปานออกแล้ว คนนั้นก็ชนะมันจะประมาณนั้นแหละแต่ว่าไอ้หมอเนี่ยก็ ก็ต้องทำใจว่ามันเป็น support นะ ถ้าใครอยากจะเล่นมันก็คงจะ PVP ไม่เก่งเท่าตัวอื่นๆหรอก แต่ว่าในคลาส สูงๆเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นหมอสักเท่าไหร่ เล่นหมอผมไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องมา PVP นะ เวลาผมเล่นหมอผมก็เอามันมา heal อยู่แล้ว ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะมีปานต่อสู้หรือปานเพิ่มพลังโจมตีอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่า เราก็รู้กันแล้วว่ามันเป็น support อ่ะ ดาบทวนอะไรพวกนี้ก็เล่นได้หมด อยากเล่นอะไรเล่นได้หมดเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าอยากให้ทำแนะนำอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะ หาข้อมูลมาให้นะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย